West มา west มา west south west มา south west south west เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ด
มีการาไทย 7.3 ด้วยนะเมื่อกี้
แทง hold north แทง hold north ไว้แทง hold north เกตเกน hold north
มันจะเล่นมันจะเล่น
โอ้อยู่หน้าเมดครับโอ้อยู่หน้าเมด
รอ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 เดี๋ยวเช็คฟุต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 เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ด
ตรงนี้เราเข็มอยู่19วิไปเลย
เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ด
ที่ฟิว mark yellow ให้หน่อยครับ
เดี๋ยวผมจะเดินมาทาง east นะไอไม่ต้องเดินตามมา mark ผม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 
ขอกล้องคนอื่นหน่อยคนอื่นไลฟ์หน่อยรถก็ได้รถขอรถก็ได้รถไลฟ์หน่อย
เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดให้หมดเคลียร์การ์ดให้หมดแล้วก็ mark ผม นี่ไงตรง east อะตรง east อะเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ด
มันมีกระทายนะ
ไอขอ tank focus การทายด้วยถ้ามันเข้าบอกเคลียร์การ์ดก็ค่อยเดินมาชิด south west ไว้เลียกำแพง south west เลียลงฟาร์มไว้สวย tank set position tank โฮงหน้าเกียร์เกมดูข้างหน้าด้วย
มีบอร์ดเยอะมาก
พี่บอมเข้าแล้วบอก
20% แล้วครับ
ผมลองส่งพี่โบให้
ได้เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดครับเคลียร์การ์ดให้หมดเคลียร์ให้หมด QW
ผมเห็นเลเว่นผมเห็นเลเว่นเห็นตัวเดียวนะไม่รู้ว่ามันทำบอมเปล่า
เคลียร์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 
เลเว่นอยู่เซาเพจครับ
ใช่
มันถูหมวกลีอ่ะไม่น่าใช่บอมนะ
รับหน้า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 โอเคเฟิร์สเกตชาโลในเราใน5 4 3 2 1ตรงน็อตตรงน็อตตรงน็อตเฟิร์สเกตเอาตาย
จะลาอยู่
ตายนิดเดียวกลับมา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 สวยสวยกลับมากลับมารับรับรับได้นะโอเคฟูลเกตฟูลเกตน็อตเวสฟูลเกตน็อตเวสใน5 4 3 2 1ชกชกชกสวยสวยกลับมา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 คิววิวเราคิววิวเราคิววิวแทงให้เราคิววิวแทงให้เราคิววิวแทงให้เราโอเคนะเยลโล่ปาร์ตี้นะเยลโล่ปาร์ตี้นะชาโลตรงน็อตใน5 4 3 2 1ชาโลปาร์ตี้เยลโล่ปาร์ตี้สวยแล้วกลับมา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 สวยจัดสวยจัดโอ้คิววิวเราไอ้
พูด
รอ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 รับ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 
ผมได้ผมได้ผมได้
รับรับหน้ารับหน้าเอ๊ะคุยเกตตรงน็อตเวสใน5 4 3 2 1ชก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 สวยแล้วกลับมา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 คิววิวคิววิวกลับมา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  regroup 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 กลับมากลับมากลับมา regroup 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 คิววิวรอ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 
เลกา
โอเคโอเคโอเคโอซีโอซีโอซี
สแกม
เล
สแกมสแกมวีอะไรที่สแกม
เคลียร์การ์ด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 
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไอไหนแล้วไอที่สแกมวีอะไรอย่างเงี้ย
แตกไปแล้ว
ไอเลสแกมอะไรอย่างเงี้ยผม
รอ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 คิววิวเนี่ยลากดึงมันหน่อยเตะมาหน่อยเตะมาหน่อยเตะมาได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับมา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  มากลับมาที่แทงระวังนะแทงระวังชาโร่นะ
ไม่ได้เกียรติผมไปแล้วเมื่อกี้
รับที่บอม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 รับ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  รับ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 เกม yellow party ตรง north ใน5 4 3 2 1 north เลยเรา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 แทงอ่ะ กลับมากลับมาสวยสวยสวยจัดโอเค full gate full gate full gate north west north north ใน5 4 3 2 1 full gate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 
เอาบอก
full gate กลับมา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 คิววิวเรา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 คิววิวกลับมากลับมาเลือดเลือดโลอ่ะเกียร์กาเกียร์กากลับมากลับมาตรงเท้าเกียร์กาเกียร์กาเกียร์กา เกียร์กาเกียร์กามากลับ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 มาฮัลโหล เคลียร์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 
ไวโอพอร์ต
ที่ฟิวเต็มนะ
อือฮึ เออบอมมันเหลือป่ะแทงแทงระวังแทงมันปรับฮุกมันปรับฮุกเดินเดินเข้ามารับแทงหน่อยหัวแข็ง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 แข็งตายปะแทงตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มันมีกาลาตรงฟาร์มนะกาลามันรอเข้าหลังเราอยู่นะ
ทางเวสเหรอ
ผมดูอยู่
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าแล้วบอกเข้าแล้วบอกระวังแทงแทงอย่าแทงอย่าแหลมแทงอย่าแหลมโอเคกลับมาเท้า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 เอามาฟาร์มซาเวสเอามาฟาร์มซาเวสเอาฟาร์มซาเวสเอามาฟาร์มซาเวส
มันชื่อ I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 
เอามาเออเอามาเอามาเอามาเคลียร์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  เว้นมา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 เดินออกมาเดินเว้นมาเดินเว้นมาเว้นเว้นมาเดินมาเว้นมาเว้นมาเว้นมา
มันไม่ตามพี่มันไม่ตาม
เออเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ด yellow party นะยังเคลียร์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 การ์ด
อยู่ข้างใน เหมือนออกเวสออกเวสตัว ออกเวสพี่ออกเวสออกเวส
เท่าไหร่ที่ของคิดมาเข้าฟาร์มมา
อยู่ลูกเวส
NED NED ขอม้วนหน่อย
เคลียร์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 การ์ดเคลียร์การ์ดน็อตอ่ะ เคลียร์การ์ดน็อตเคลียร์น็อต
เกียร์ปังเกียร์ปัง
เคลียร์การ์ดครับเคลียร์การ์ดใครโดนโกอยู่เฉยใครโดนโกอยู่เฉย
ไม่ผิดไปอ่ะไม่ได้เก่า จำเสียงไม่ได้
สวย รอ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 ครับรอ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  โอเคนะ ฟูมาเท้าฟูเท้าฟูเท้าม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 าฟูเท้า ฟูเท้ามาโอเคนะ yellow party ลุก north ใน5 4 3 2 1 yellow party แล้วกลับมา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 รับหน้ารับหน้ารับหน้าหน้าหน้าโอเคฟูลเกตน็อตใน5 4 3 2 1ฟูลเกตฟูลเกตฟูลเกตแล้วกลับมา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 กลับไม่ไหวรับหน้าด้วยรับหน้าด้วยบอบจูบอบจูบอบจูบอบเดมอนบอบจูบเดมอนกลับมากลับมากลับมาซาเวสคิวบิวเราคิวบิวเราคิวบิวคิวบิวเรากลับมาซาเวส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 โอเคนะคิวบิวเราโอเคเยลโล่ปาร์ตี้เยลโล่ปาร์ตี้เยลโล่ปาร์ตี้เรานะ ตรงไหนตรงไหนกะลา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 สวยสวยสวยตายตายตายสวยสวยสวย ยับยับยับโอเคนะ yellow party นะ yellow party ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ cancel ไม่ได้
พี่ผมใหญ่อะ
อะไรผมใหญ่ควยเหรอ
จักใหญ่
กิวิวกิวิว เจ๊กาเจ๊กา เฮ้ยใครที่สามารถดึงได้ใครที่ผลักได้อะดูโฟกัสผมไม่ดีนะ
พี่จักใหญ่ตอนนี้
yellow party ชาโร่ได้เลยเราเนี่ยเราหัวแข็งเราแข็งใน5 4 3 2 1เอา yellow party คิววิวคิววิวปาดปึ๊บสวยสวยสวย
ได้ไปแล้ว
What the fuck
พูดต้องรอดิอย่าเพิ่งถ้าได้ก็บอกแค่ได้อย่าเพิ่งเลือก รอเขาสั่งก่อน
โอเคคิววิวคิววิวขัดไว้ขัดไว้สแน่สแน่สวยสวยสวยเห็นว่ากี่แทงมันกี่แทงมันกี่แทงมันกี่แทงกี่มังมังเคฟูลเกตน็อตไม่ได้เคเซอร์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 
พี่เป็นพุทธพุทธพุทธมันออกมาออกมา
รับรับหน้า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 
ผมใหญ่ผมใหญ่
กดยากดยากดยาเดินเดินน็อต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 ขัดไว้ขัดไว้
ใหญ่มาก
ฟูลเกตตรงน็อตใน5 4 3 2 1รีบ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 กลับไปกลับกลับกลับไม่มีกระแตกกลับมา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 ลงเท้าลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้ามาตะเวทมาแทงขัดน็อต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 ฮัลโหลรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยคิวบิวเราคิวบิวเราคิวบิวเรา กี่วิกี่วิมาตะเวทตะเวทตะเวท
7 วิ
กี่วิกี่วิโอเคโอเคเธอน็อตเธอน็อตเธอน็อตต้องชกต้องชกต้องชกคูเกตต้องชกได้5 4
ดูได้
3 2 1ต้องชกต้องชก
สวย
สวยแล้วกลับมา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  กลับมาฮิวฮิวฮิวหน้าฮิวหน้าฮิวหน้าแทงขัดไว้แทงขัดไว้ ขัดไว้ขัดไว้กลับมากลับมากลับมา
พี่ผมต้องรีจักก่อน
ผม
ขอยืมแบ็คไลน์นะครับ
ฮิวแบ็คไลน์หน่อยฮิวแบ็คไลน์ผมเปิดจูแล้วฮิวในจูฮิวในจู ฮิวในจู ฮิวในจูฮิวในจู เออ
เอาพี่ฮัลโหลฮัลโหล
มาแล้ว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  sorry sorry
ไม่ทางขวาคืออะไรวะเนี่ย
รับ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 กลับมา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  เดี๋ยวแทงดึงมาดึงมาสวยสวยผลักมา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 ลงมาโอเค ดูในเรานะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราในเราในห้างสี่สามตรงไอ้โก๊บไอ้โก๊บไอ้ตรงโก๊บไอ้ตรงโก๊บตรงโก๊บตรงโก๊บ สวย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 
พี่ผมใหญ่ผมใหญ่
รอรอรอสิคิวบิวในเราคิวบิวเรารับหน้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 า
ใหญ่มากใหญ่มาก
อุ้ยเกตตรงน็อตน็อตตรงชกใน5 4 3 2 1อุ้ยเกตอุ้ยเกตสวยสวยสวยกลับมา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 รับหน้าด้วยรับหน้าด้วยรับหน้าด้วยเฮ้ยตรงชกตายตรงชกตายตรงสองตัวกลับมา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 
พุทออกมา
ยัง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  รอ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 
มันถอยเข้าไป
รับซิโบรับซิโบรับซิโบโอเคโอเคโอเคค่อยเดินมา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  yellow party ตรงในเราอ่ะ east ในเราใน5 4 3 2 1 yellow party ในเรา yellow party ในเรา
มันกูออกคุณพาวเวอร์เมด
มาแล้วมา east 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 มา support east support east support east มา east มา east มา east โฮไว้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  TW ไอหัวแข็งอ่ะหัวแข็งอ่ะโอเคยัง กลับมาสเวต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 ฮัลโหลกาดเยอะกลับมาเคลียร์กาดก่อนมาสเวตรีกาดรีกาดมารีกาดมาแต่พาเราจะตายรีกาดมา
รับผมหน่อยรับผมหน่อยรับผมหน่อย
รับน้องรับน้องหน่อยรับเพื่อนน้องหน่อยรับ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 น้องหน่อย
ครับ
สวยสวยแล้วกลับมาเท้ากลับมาเท้าโอ้โห Q Q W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  เคลียร์กาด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 ในเราโอเค
เหี้ยแม่งแบงค์จะสู้ตายแล้ว
โลโซเฟียหน่อยโลโซเฟียหน่อย
โหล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 เปลี่ยนหน่อย มันพูเอาหมดเหรอเอายัง ยูจูยูจูเคลียร์กาดเคลียร์กาด เคลียร์กาดเรื่อยๆเคลียร์กาดเรื่อยๆเคลียร์กาดเรื่อยๆเออ
เนี่ยมันอยู่ข้างในสุดเลยครับ
โอเคนะ ฟังดีๆฟังผมไม่ดีฟังดีหมูบีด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 แทงจับบีดแทงจับบีดแทงจับบีดหมูบีดแทงจับบีดแทงจับบีดโอเค yellow party ลุก north ใน5 4 3 2นี่เราในเราตรงเท้าตรงเท้าในเราในเราเราเห็นปะแกกลับมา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 แล้วมาเท้า east มาเท้า east Q Q Q W การ์ดแล้วมาเท้า east มาเท้า east กลับมา
มันจะเป็นหล่อเลย
มาเท้า east กลับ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 มาเท้า east
มันรอเพื่อน
โบมันตายโบมันตาย
เคลียร์การ์ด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  เควิตเมื่อไหร่เมื่อหก
มีกาลามาอีกแล้วนะครับ
กาลาอยู่เซาเวสอยู่เซาเราตอนนี้
ผมเป็นแท้งผมเป็นแท้งเดี๋ยวผมจัดการให้
โอเคโอเคออกมาออกมาออกมามาเราจะไปรี ลงมาลงมาเท้าออกมาเท้าออกมาเท้าออกมาเท้าข้างหน้าออกมาข้างหน้าออกมาข้างหน้าออกมาแทงออกมาให้หมดแทงออกมาให้หมดออกมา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 เลยออกมาเลยออกมาเลยโอเค sprint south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  ใน5 4 3 2 1 sprint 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 โอเคมาทับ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 มีใครช้าไหมมาทับมาทับ
โลอยู่นี่
มันอยู่ไหน
ตีบอม
มันอยู่นี่ครับ
ตัวนี้
เดี๋ยวมาต้องผมเนี่ยมาต้องผมเนี่ยมาต้องผม แล้วลูกน็อตลูกน็อตเดินน็อตเดินน็อตมันอยู่ไหนปิงปิงเดินน็อต
อยู่ไฮกาวอยู่ไฮกาว
น็อตเดินน็อตจับได้จับจับได้จับ จับได้จับน็อตน็อตน็อตใน5
ดิสเมาส์ดิสเมาส์ดิสเมาส์
2 1จับไปเรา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  สวยสวย โฮโฮโฮก่อนโฮก่อนไอ้รับแทงหน่อยรับแทงหน่อยรับแทงหน่อย รับแทงหน่อยรับแทงหน่อยรับแทงหน่อย
อีกเจ็ดแล้วอีกเจ็ดแล้วอีกเจ็ดแล้ว
รับแทงหน่อยเดินเดินเดินน็อตเดินน็อตนะน็อตดีนะเดินเดินเดินเวทมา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 เวทมาเวทมาโอเคนะ yellow party เอ้ยรอมายิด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 กลับมายิดกลับมายิดกลับมายิดยังมายิดเดินเดินมายิดเดินมายิดเดินมายิดยิดโอเคโอเค รอ กลับมา
มันลุก
มาเตายิดกลับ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 มา
กาเซียวนะ
โอเคโอ้ไว้โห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 ไว้รอรับรอรับรับหน้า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 รับ โอเค ยัง yellow party yellow party ในเราใน5 4 3 2 1 yellow party yellow party โอเคแล้วเดินเดินน็อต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 น็อตตรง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 แบบตรงเกตเคนเกตฟูเกตเกตเคน5 4 3 2 1
แล้ว
ลงมาเท้าลงมาเท้าลงมาเท้าหมูหมูมาเท้าหมูเดี๋ยว
อะไรลงตรงนี้ผักให้ผักแล้วผักแล้วผักแล้ว
เท้ามาเท้ามาเท้ามายิดมายิดมายิดคากาลาคากาลา เอาคิววิวเราคิววิวเรารับหน้าด้วยรับหน้าด้วยคิววิวเราคิววิวเรารับหน้าด้วยรับหน้าด้วยโหลโหลคิววิวเราโอเคเดินน็อตเดินน็อต yellow yellow party yellow party น็อตใน5 4 3 2 1ช็อตชาโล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  yellow party สวยแล้วลงมาเท้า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 ลงเท้าแล้วโฮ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 รับหน้ารับหน้าหน่อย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 โอเคคูณเกตน็อตคูณเกตน็อตใน5 4 3 2 1คูณเกตจัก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 อยู่ไหนวะเนี่ย
โดนล้าง
มึงเข้าไปเลย
จักลึกไป
เราลงเท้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 าเช็คเช็คโปรเทคด้วยโอเคโอเคโอเคมูมู หมูบอกมามูเซายิดมูเซายิดมูเซายิดมาอีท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 มารับหน้าด้วยอย่าเดินอย่าเดินอย่างเดียวรับหน้าด้วยโอเคโอเคอีทมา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 เดินอีทมาดูด้วยมันตามไหมเดินอีทมา
ตามครับ
ขอคนโฟขอไปคนไปจับบอเทคหน่อย
ไอ้คนจะไปกับบอเทคหัวไหนไปด้วยเอาที่มีหัวไหนไปด้วย
เฮ้ยออกมาผมพูเซาแล้วผมอยู่ตรงปิงโหตรงนี้โหตรงนี้ มันตามมาไหม
ไม่ตามไม่ตาม
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามยืนรถอยู่
โหไว้โหไว้ เห็นแทงเข้ามาในเราแล้วจับเลยนะไอ้แทงเรา alert หน่อย ตามไหม
ไม่ตามครับโฮอยู่ตรงเมด
โอเคว่าลงมาเซาอีกลงมาเซาอีกลงมาอีกลงมาอีกลง
กลัวรถแล้วมั้งรถถอยมาดิ
ฟ้าปิงฟ้า
โอเคเดินมาน็อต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 
มันพู
กระไทยมันอยู่เวสนะตรงปิงเหลืองกระไทยเวส7.3
ลงมาเซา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  ลงมาเซาไปโบเทคไปโบเทค ข้างหลังสปินมาข้างหลังสปินเลยข้างหลังสปินเลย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  สปินมา
ออกไปดู
488น่าจะโดนพี่
ตรงไหน
ไปเร็วน้องคงโชกโอเคมันปล่อยแล้วรอมันถอยมันกลัวมันกลัว
โอเคไปโฮตรงวอเทคไปโฮตรง
มันเมาแล้ว
โอเคเราเมาส์ไปลงที่วอเทคเดี๋ยวผมจับเองวอเทคอะ
ผมไลฟ์มึงไปดูฝั่งทิกดิ
คิดหน่อย
พีกับพี
มันมีบอลปลาเชี่ยวนะระวังนะระวังปลาเชี่ยว
โอเค
หัวยัง
เราดีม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 า
มันเล่นแถวนี้
มันเมาอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยหัวอยู่
เมาอยู่เมาอยู่
โอเคเดินมาเวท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 แทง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 สนิทบ้างหน่อย
อีเสืออยู่ตรงผมอีเสืออยู่ตรงผมจะถึงแล้วจะถึงแล้วเนี่ยตรงปิงปิงเหลืองปิงเหลืองหนึ่งหน้าจอหนึ่งหน้าจอ
สปินสปินสปินเสาเวทสปิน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 เวทจับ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 
มันรีบดาว
เฮ้ยเก็บเสาเวทในห้าสี่สามตรงนี้เราเราเรารอรอรอคิววิวไอ้เหี้ยนี่ช็อตไอ้เหี้ยนี่ช็อตคิววิวหัวแข็งคิววิวหัวแข็งรับรับรับหน้าฟูเดฟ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 สเปซสเปซสเปซรับรับรับกดยากดยาเดินมาเซาเวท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 
พี่ผมลุกได้อยู่ลุกได้อยู่
เดินมาเซาเวทเสาเสาเสาเดินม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 าเสาแทงกันหน่อยเสาอีท
พี่ผมได้
เกตเสาอีทเสาอีท
อยู่
สี่สามสองจับจับจับสวยสวยแล้วพุทเสามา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 แล้วมาเสาเวทแล้วมาเสาเวทแล้วมาเสาเวทฮัลโหลลงมาเสาเรื่อยๆลงมาเสาลงมาเสาลงมาเสา regroup ตรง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 เสา
เดจาวูได้โปรเทคเดจาวูได้โปรเทค
เราคิวบิวกาลาในเราฮัลโหลโฮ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 ไอ้กี่กี่เดดี้กี่วิกี่วิเทิร์นน็อตมา
ผมดุดได้ผมดุดได้
เทิร์นน็อตเทิร์นน็อตเทิร์นน็อต
ผมดุดได้ผมดุดได้
พูดเกตตรงน็อตเลยฮะ
จัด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 
3 2 1ตรงจักจัก
มันวิ่งไป
สวยแล้วสเปซแล้วสเปซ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 ปับจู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 
เราไม่ได้ถือโปรเทคเราไม่ได้ถือโปรเทค
ยับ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 เดินมาน็อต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  เดินมาน็อตเรื่อยๆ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 คิวบิวคิวบิวน็อตคิวบิวน็อตคิวบิวน็อตทางเวทอะทางเวทอะทางเวทมาทางเวททางเวททางเวท ทางเวททางเวทฮัลโหลใครใครใครรับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยโอเค
โอเคโปรเทคของเราเราโปรเทคของเรา
เวทมาเวทมา
จักได้พี่
กูเจ็ดตรงกูต้องจักเลยครับสี่สามสองหนึ่งจักจัก กูเจ็ดสวยสวยสวยแล้วเรามายิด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 แล้วลงเสามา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 สเปซหน่อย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 สเปซสเปซสเปซวอเทคไปอีทเลยวอเทคไปอีทเลยวอเทคไปอีทเลยวอเทคโซนนี้เลยสเปซหน่อยดิสเปซหน่อยสเปซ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 รับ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 ฟูเดฟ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 สเปซหน่อยสเปซหน่อยกี่กี่วิกี่วิ
จักใหญ่พี่จักใหญ่
มาเวทมาเวทเดินมาเท้าเวทเดินมาเท้าเวทเท้าเวทแข็งกัดเท้าเวทเอาเวทเท้าเวทเท้าเวทในห้าสี่ โหไม่แคนเซิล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 คิววีมาเท้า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 เคพูเจ็ดเท้าเท้าในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งตรงผมตรงผมตรงผม สวยแล้วลงมาเท้าลงมาเท้าลงมาเท้ารีคุมเท้ารีคุมเท้ารีคุมเท้า
น็อตยังเยอะอยู่แต่พี่
รีคุมเท้ารีคุมมาเท้ารีคุมเท้ารีคุมเท้ารีคุมเท้าตรงผมตรงผมออนปิงออนปิงออนปิงแล้วใคร
เขาวิ่งขึ้นน็อตเขาวิ่งขึ้นน็อตเขาวิ่งขึ้นน็อต
ตรงผมตรงผมสวยสวยแล้วขึ้นมาน็อตขึ้นมาน็อตแทงจับน็อตมันจะไปเอาเทคแทงจับน็อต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 ไว้ วอเทคโซนเลยแทงจับน็อต
เขาจะเมา
อย่าให้มันเมา ฆ่าคนที่ไม่ได้เมาอ่ะแล้วมาอีทแล้วมาอีท
ก้อนใหญ่มากมันจะเมา
เออ โอเคมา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 กลับมากลับมาไม่ต้องไล่แล้วไม่ต้องไล่แล้วกลับมากลับมา
ฮะ
สปินเลยสปินไป
นี่ให้เทรดรองเท้าไหมครับหรือว่าให้ลากคนเดียว
เพราะว่า
เทรดรองเท้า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 เอา
พี่มันจะถึงแล้วนะพี่มันจะถึง
เอา DPS เทรด
ฟ้านะ
โอเคดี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 บูดีนอตบูดีนอตต้องผม เดินมาเดินมาน็อตยีเรื่อยเดินมาน็อตยีเรื่อยเดินมาน็อตยี มาเลย เดินมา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 
ปูดิสเมาส์ครับปูดิสเมาส์ปิงฟ้า
เดินมาเดินมาเดินมาข้างหลังสปินเลยพอ
สองหน้าจอเวท
ไอ้ตรงที่มันดิดเมาส์สปินเลยไอ้ตรงที่มันดิดเมาส์สปินเลยวอเทคไปก่อนเลยวอเทค วอเทคไปก่อนเลย
ตอนดิสเมาส์แล้วโอซี
ออกมาออกมาเฮ้ยฟูฟูระวังระวัง
อะไรผมอยู่กับพี่
ฟูฟูฟูเจ็ดตรงน็อตไอ้5 4 3 2 1ฟูเจ็ดตรงน็อตตรงน็อต เดินมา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 เอาให้ตายขอให้ตายขอตายขอตายขอตายโอ้โหไม่ตายขึ้นมาน็อตขึ้นมาน็อตขึ้นมาน็อต
จีข้างหลังเต็มเลยนะจี
ขึ้นมาน็อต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 คิววิวในเราคิววิวในเราคิววิวในเราคิววิวเราตรงในเราอ่ะขึ้นมาน็อตเรื่อยๆคิววิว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 ในเราคิววิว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 เอาให้ตายดิเอาให้ตายขึ้นมาน็อตอีก5วิอีก5วิโอเคนะในเรานะในเรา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 ใน5เยลโล่ปาร์ตี้ใน5 4 3 2 1แทงในเราแทงในเรา สวยแล้วขึ้นมาน็อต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 คิววิวให้ตายให้ตายคิววิวขึ้นมาน็อตแทงโฮเท้าแทงโฮเท้าสเปซหน่อยสเปซหน่อยรับหน้ารับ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 ยัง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 รับลงเทิร์นมาเท้าเดินมาเท้าเดินมาเท้าปูปูอยู่ไหน
อยู่ดิอยู่เสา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 
โอเคเท้าเท้าอีทเท้าอีทเท้าอีทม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 าอีทโอเคฟูฟูเจ็ด
ไม่ได้ไม่ได้พี่ผมได้ไม่ได้
อีทเนี่ย5 4 3 2 1ขึ้นมาน็อตขึ้นมาน็อตขึ้นมาน็อตแล้วสเปซหน่อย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 
บิม83นะบิม83บิมเข้าบิมเข้าบิมเข้า
ก่อนวเด็กวเด็กไปก่อนสเปซหน่อยอย่าเดินทางเดียวกันรับรับ
เราเยอะมาก
รับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยปะจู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 ทีทีโอเคนะฟูเจ็ดตรงผมนะตรงผมตรงผมตรงน็อตเลย5 4 3 2 1ตรงน็อตตรงน็อต
กูเจ็ด
สวยแล้วขึ้นมาน็อตขึ้นมาน็อตขึ้นมาน็อต ขึ้นมาน็อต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 ก่อนโอเคสเปซสเปซฟังสเปซสเปซสเปซหน่อยสเปซกว้างๆโฮโฮสเปซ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 ผมอีก10วิโฮสเปซไว้ลงมาเท้าลงมาเท้าโฮสเปซอย่าเดินน็อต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 โฮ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 ฮัลโหลฮัลโหล ฟูฟูฟูผมมี5วินะฟูฟูเดิน
ผมได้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 
เดินน็อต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 ฟูเจ็ดตรงน็อตเลย5 4 3 2 1ฟูเจ็ดตรงน็อตน็อตน็อต
ผมว่าวอลเทคเข้าไปได้ไปเลยไหม
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อตเดินน็อตมาเดินน็อตมา QW น็อต QW น็อต QW น็อต
ไมตี้เป็นคนถือต้องบอกไมตี้
ไมตี้โกไมตี้โก
โกไมตี้โก
สเปซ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 รับหน้ารับหน้ารับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยแล้วสเปซแล้วสเปซแล้วสเปซสเปซสเปซเทิร์นเทิร์นเท้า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 ดูทางเวททางเวท
สี่วิสี่วิพี่สี่วิสี่วิ
เวท
ใหญ่มาก
4 3 2
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
จัดโอ้โหได้ไปถึงไปไหนวะสเปซสเปซสเปซเลยสเปซสเปซสเปซคิวบิวโฮโฮไว้โฮไว้โฮไว้ขอกระจายหน่อยอย่ากระจุกอย่ากระจุกอย่าเดินทางเดียวกันลงมาเท้าดิอย่าเดินน็อตอย่าเดินน็อตอย่าเดินน็อตโฮโฮสเปซอ่ะโฮสเปซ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 จับรวบไม่ได้เลยไอ้เหี้ยรอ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 รับรอรับรอรับสเปซผมห้าวิรอนะผมจะเคาน์เตอร์นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วพี่
รอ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 ผมจะเคาน์เตอร์เดี๋ยวผมจะเคาน์เตอร์รอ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 เดินน็อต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 กูเก็บตรงจัดน็อตเลยฮะ4 3 2 1ตรงจัดตรงจัด
ใหญ่
สวยสวยแล้วสเปซแล้วสเปซแล้วสเปซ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 ป๊อป
ที่มีมันตายที่มีมันตายที่มีมันตาย
เออป๊อปจูป๊อปจูแล้วสเปซป๊อปจูรับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยสวยสวยสวยลงลงแล้วลงมาเท้าลงมาเท้าเวสลงมาเท้าเวสมูฟเท้าเวสมูฟเท้าเวสมูฟเท้าเวสคิวบิวคิวบิวคิวบิวเท้าเวสเท้าเวสลงมาเท้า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 เท้าเท้ารีกรุ๊ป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 เท้าโอเคแล้วเทิร์นน็อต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 กูเก็ตน็อตเลย5 4 3 2 1ต้องผมต้องผมต้องผมสวยแล้วสเปซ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 เดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตน็อตหน้าประตูหน้าประตูขัดไว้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 ผมมี10 วิขัดไว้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 คิวบิวคิวบิวคิวบิวหน้าประตูคิวบิวหน้าประตูคิวบิวหน้าประตูรอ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 มีเกตนะมีเกตนะสเปซหน่อยสเปซหน่อยคิวบิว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 ไปรายงานวอเทคหน่อยรายงานวอเทคหน่อยค่า
ไงตี้ไปคนเดียวไม่มีคนไปช่วยเมื่อกี้
ไปช่วยหน่อยใครไปช่วยได้ไปช่วยครับ
Are you good, matey?
มีพีเล็ก
No, we're fighting 2 versus 2 another map.
เฮ้ยไปตีโดนเราต้องไปช่วย
การแลนการแลน
ใครโซนได้ใครโซนได้โซนใครโซนได้โซนใครโซนได้โซน
Please come.
เดี๋ยวมันเวลาโอซีเราจะแตกเฮ้ยใครเซตลากอะมาจับหน่อยฮัลโหล
Here we go.
มีไหมมีไหมใครเซตลากอะ
กำลังไปครับกำลังไปอะไรผมไปเปลี่ยนมาพี่
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหน
Oh, guys are coming, please help.
สแปงดาวสแปงดาว
I'm coming.
Coming coming coming.
Yeah, I am surviving until you come. Don't worry. I'm waiting.
โอเคลงลงลงมาไม่ตี go south go south move move south.
Yeah, I'm coming south. I'm coming south. Coming, coming, coming. They full engage me. Wait, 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 wait.
โอเคโอเคโอเคกูจับกูจับไม่ตีลง south โอ้ยช่วยไม่ตีหน่อยช่วยไม่ตีหน่อยช่วยไม่ตีหน่อย
Hang on, bro. Hang on.
ฮัลโหลไม่ตี
I'm dead. I'm dead. I'm dead.
ไปจับไปจับมันจับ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 
บล็อกบล็อก
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยเร็วเร็วเร็วมันจะมันลงรถสตาร์ทอีกหรือเปล่า
ยังยัง
ไม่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 ลงลงลงไปจับไปลงข้างหน้าเลยลงหน้าประตูเลย
น็อตน็อตเวทเทอรี่มันน็อตเวทเทอรี่มัน
โอเคเรากำตึกมาก
ต้องจับให้ได้ตอนนี้
จับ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 
ตอนนี้อยู่ไหนแล้ววะ
โอเคที่เมาเหยียบเลยที่เมาเหยียบเลยมันไม่มี damage
มันวางแล้วพี่
วางแล้วมันวางแล้ว
จับดิจับดิจับดิไปเลยโปรเทคไปเลยโปรเทคไปเลย
ไปเลยไปเลย
เลยโปรเทคไปเลยโหจับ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 ฟูเกตของเราเนี่ยฮะ4 3 2 1ฟูเกตฟูเกตฟูเกตสวยสวยคือมันนอตอีทโฮมันนอตอีทเดินนอตอีทเดินนอตอีทไขนอตอีทไขนอตอีทนอตอีทหน้าประตูวอเทคไปเลยวอเทคไปเลยไหนนอตอีทหน้าประตูไขนอตอีทหน้าประตูไขนอตอีทหน้าประตูวอเทคไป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 หน้าประตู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 เดินมาหน้าประตูเดินมาหน้าประตูเดินมาหน้าประตูเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออ
พี่เซาเวทใหญ่
ไปด็อกแทงแทงไปโอเคเทิร์นมาเท้าเทิร์นมาเท้าเวทเทิร์นมาเท้าเวทเทิร์นมาเท้าเวทแทงแทงลุกอินแทงวอล์กอินแทงวอล์กอินมาเท้าเวทมุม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 เท้าเวทเร็วมุมเท้าเวทมุมเท้าเวทมาเท้าเวทมา
กำลังอยู่ในเรานะ
ไหนอะไหนอะ
ตรงโน้ตตรงโน้ต
ลุกไปอะไรพี่เอาแล้ว
4 3 2ต้องจับต้องจับต้องจับเด็บด้วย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 หวยสเปซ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 คิวบิวเท้าคิวบิวเท้า
ข้างกำแพงเวท
คิวบิวเท้าคิวบิวเท้าคิวบิวเท้า
อยู่เซาเวส
เออวัดเทคเป็นไงวัดเทคเป็นไงเออ
โอเค
มันถอยมันถอยมันถอย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ผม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 ฮัลโหล
หนีไปเลยครับหนีไปเลย
ตาย
สปินสปินสปินน็อตอีทสปินน็อตเวสสปินน็อตเวส
มันเมาหนีแล้วพี่
ไปหาวอเทคไปหาวอเทคไปหาวอเทค
วอเทคกำลังโซนเข้าสแฟงดาวครับ
เออไปหาวอเทคไปหาวอเทครีบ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 โกโกวอเทค
Good job ไม่ดี good job.
Yeah.
วอเทคนะวอเทค
We got it, we got it.
โอซีเราจะแตก
พอเราไม่สู้แล้ว